มาตามกันต่อครับตี๋เล็กสายมันพันโหด พามาดู วิชาตัวเบาครับ เคล็ดวิชานี้ของ อาจารย์เจาะครับ เป็นเคล็ดวิชาจะเดินบน กอไผ่นะครับ วิชาตัวเบา ซานี่ SY 215C ครับ ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ภารกิจการขุดลอกอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่ม ในเขตพื้นที่ของตำบลแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กอไผ่มาทั้งกอเลยครับ วิชาตัวเบาเอาอยู่ ตอนนี้เราก็อยู่ฝั่งทิศใต้นะครับ ของอ่างเก็บน้ำ จุดนี้จะมีอยู่2คัน จะมีป่าเจาะกับป่าเวง SY 215C ทั้งคู่ ป่าเวงนั้น นี่ครับเคลียร์พื้นที่อยู่บนคันคูอยู่ตรงนี้ยังไม่ลงมา ส่วนป่าเจาะนั้นบดบูครับบูอย่างเดียว บูล้างผลาญครับ วิชาตัวเบานี้ไม่มีบัญญัติไว้ในตำราหน้าไหนนะครับ จะถูกหยิบยกมาใช้ เมื่อคราวจำเป็นเท่านั้นครับ อย่างเหตุการณ์นี้แหละครับ สภาพพื้นที่ หน้าดินนั้นมีแค่ ไม่ถึง10 เซนครับ นอกนั้น สมองล้วนๆ พลาดคือล่วงครับ ทางต้นตาลและต้นไผ่ครับผสมลงครับชั่วโมงนี้ ป่าเจาะ มาดูวิชานี้ของอาจารย์เจาะกัน เกี่ยวแล้วดึง อ้าวอ้าวอ้าวอย่านะอย่านะ โอ้ ขนาดยืนอยู่บนกอไผ่นะครับไอ้ที่ยืนนะก็กอไผ่ไอ้ที่ผ่านมาก็กอไผ่ ยังจะลงเลยครับ แล้วมีต้นตาลด้วย บทโหดบทเสียวแล้วครับป๋าเจาะ ไอ้จุดนี้ก็เป็นจุดที่แกติดนั่นแหละครับ ระยะทางกว่า30 เมตร ที่แกติดโลมแล้วก็เล่นบท พายเรือบุกโคลนบุก ชั้นดิน ลมๆนั่นแหละครับ ไม้หมดถึงหยุด ในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้เองครับ เป็นภารกิจเปิดทางน้ำนะครับ รถขุดที่อยู่ที่นี่5 คัน ตัวใหญ่นี่มี4ตัวเล็กอีก1ทุกคันต่างมีแผล นั่นก็คือ การติดลมนะครับ ติดลมโหดๆเดือดๆมาด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ ขยับเดินไปขยับเดินมาอีก เคลียร์ทางก่อน ไม้ไผ่แทงตูด นี่ต้นตาลครับ สภาพพื้นที่อันตรายมาก ไปเรื่อยๆแล้วครับป๋าเจาะ ตามสเต็ป ทำยังไงถึงจะปลอดภัย ช้าแต่ชัวร์ เดี๋ยวชมกันสัก10 นาทีครับ นี่ต้นตาลต้นที่2ครับ ต้นตาลนี่ก็สั้นลงเหมือนดินสอแล้วครับ บางต้นนั้นแตกเป็นปลายพู่กันไปแล้ว ขุดดินใส่ไปด้วย ทั้งกอไผ่ทั้งต้นตาล ทั้งหน้าดิน สบายแล้วครับงานนี้ จิ้มดูแข็งไหม เอาอยู่ครับเอาอยู่ ป๋าเจาะบอกถ้าอย่างนี้เอาอยู่ นี่เป็นเคล็ดวิชาตัวเบานะครับ เดินบนต้นไม้ไผ่ กอไผ่มาทั้งกอแล้วครับของป๋าเจาะ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับวิชานี้ เอาตัวรอดได้ละ เดี๋ยวขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ตี๋เล็กสายมันพันโหดนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ